Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, I'm calling your name. Allah, I call you, I need you.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการสายสืบสุขภาพครับพบกับผมไฟโรจน์อยู่เป็นสุขเป็นประจำนะครับทุกวันอาทิตย์ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ที เอ็ม ที วี ครับท่านผู้ชมครับการออกกำลังกายเป็นการทำให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เป็นช่วยเรื่องการชะลอความความแก่ด้วยนะครับแต่ว่าการออกกำลังกายแบบไหนอย่างไรที่จะทำให้ผู้ออกกำลังกาย เป็นนักกีฬาที่ห่างไกลจากเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือเรื่องของอุบัติเหตุได้วันนี้ผมนัดกับคุณหมอซึ่งท่านเป็นหมอประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นะครับแล้วก็ท่านยังเป็นหมอประจำทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยนะครับเราจะไปคุยกับคุณหมอสิครับว่าการออกกำลังกายแบบไหนอย่างไรที่สามารถที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุจากการออกกำลังกายได้เดี๋ยวตามผมไปพร้อมกับคุณหมอพร้อมๆกันเลยครับ
ช่วง สายสืบสรรหา
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณหมอที่ผมนัดไว้แล้วนะครับคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมกระดูกและข้อประจำโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นอกจากนี้คุณหมอยังเป็นแพทย์ประจำทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดใครที่ติดตามเรื่องกีฬาก็คงจะได้ยินชื่อของทีมฟุตบอลทีมนี้นะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักกันอย่างดีนะครับเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเราจำเป็นที่จะต้องพูดคุยแล้วก็ถามผู้เชี่ยวชาญวันนี้ผมนั่งอยู่กับคุณหมอพีรพัฒน์รุจิวิทย์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับที่สละเวลามาพูดคุยกับช่วงของรายการสายสืบสุขภาพวันนี้ครับ
ครับ
คุณหมอครับเรื่องออกกำลังกายมันจะมาคู่กับในเรื่องของการบาดเจ็บเรื่องของอุบัติเหตุ
ครับ
บาดเจ็บหรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดจากการออกกำลังกายมีอะไรบ้างคุณหมอครับ
การบาดเจ็บเนี่ยแบ่งเป็นหลักๆกว้างๆเลยนะครับ
ครับ
ก็ที่พบได้ในกีฬาที่ต้องใช้การเคลื่อนไหวมากๆนะครับ
ครับ
เช่นกีฬาฟุตบอล
ครับ
แบดมินตัน วิ่งนะครับเทนนิส
ครับ อืม
พวกนี้ก็จะมีการบาดเจ็บตามลักษณะการใช้งานเป็นหลัก
อืมครับ
ยกตัวอย่างเช่นฟุตบอลนะครับ
ครับ
หากเรามีการเล่นฟุตบอลเนี่ยก็ที่เราเจอบ่อยๆก็มักจะเป็นข้อเท้าแล้วก็เข่า
ครับ อ๋อครับ
นะครับ คือ ไม่ว่าจะเป็นข้อเท้าพลิก
ครับ
มีเอ็นฉีกขาดรอบๆข้อ
ครับ
นะครับ เกิดจากการปะทะกันระหว่างเล่นกีฬาก็ได้ อาจจะไม่ได้เกร็งตอนจังหวะที่มีการปะทะกัน
ครับ
ข้อเท้าบิดผิดรูปไปนะครับ เอ็นก็ฉีกขาด
อืม ครับ
รอบๆข้อ
อืม
นะครับ เป็นหัวเข่าก็เกิดจากการปะทะโดยตรงนะฮะ
ครับ
หรือว่า
ครับ
การที่ ขยับผิดท่าทางนะฮะเพราะปกติปัจจุบันเนี่ยรองเท้าฟุตบอลรองเท้าสตั๊ดเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมา
ครับ
ทำให้มีการเกาะพื้นผิวสนามที่มีความลื่นค่อนข้างดี
อ๋อครับ
นะครับ ไอการเกาะลื่นค่อนข้างดีเนี่ยทำให้บางทีเราฝืนเวลาเล่นเราฝืนไปได้
อ๋อ
ไอจังหวะที่ฝืนแล้วเท้ามีการ fix ตรงข้อเท้าอยู่เนี่ย
ครับ
เข่ามีการบิดตัวนะครับ
เกิดอาการบาดเจ็บได้เลย
ก็รุนแรงได้ถึงกับขนาดมีเอ็นไขว้หน้าฉีกขาด
โอ้โห
ได้เลยนะครับ
มีคำพูดที่ได้ยินบ่อยๆ คุณหมอบอกว่า
ครับ
ถ้าเป็นนักกีฬา
ฮะ
ถ้าฟิตร่างกายมากๆโอกาสบาดเจ็บจะน้อย
ครับ
ไม่เหมือนกับคนที่ไม่ฟิต ถ้าบาดเจ็บแล้วจะบาดเจ็บรุนแรงมากกว่าคนที่ร่างกายฟิต จริงไหมคุณหมอ
ฟิตนี่คือ เอ่อสุขภาพร่างกายเราสมบูรณ์
ครับ
นะครับคำจำกัดความมันคือสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ไม่มีการบาดเจ็บอะไร
ครับ ครับ
ถ้า เอ่อเรามีการออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ครับ
นะฮะการอัตราการเต้นจังหวะหัวใจเราต้องอยู่คงที่
ครับ
ต้องบีบตัวในจังหวะที่จำนวนครั้งไม่มาก
ครับ
นะครับสมมุติสองคนเทียบกัน
ครับ
ใน A กับใน B นะครับ
ครับ
ใน A เนี่ยร่างกาย ขณะที่พักเต็มที่แล้ว
ครับ
หัวใจเต้นแปดสิบแปดครั้งต่อนาที
อืมครับ
กับใน B เนี่ย พักเต็มที่แล้วหัวใจเต้นห้าสิบกว่าครั้งต่อนาที
ครับ
นะครับ
ครับ
ใน B นี่ก็ต้องฟิตมากกว่าใน A เพราะว่า
อืมใช่
ในจำนวน เอ่อเลือดที่มันไปเลี้ยงร่างกายเท่ากัน
ครับ
ปริมาณการบีบจังหวะของหัวใจของใน B เนี่ยน้อยกว่า
ครับ
แสดงว่ากล้ามเนื้อหัวใจทำงานดีกว่า
ครับ
บีบแต่ละครั้งทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆร่างกายได้เท่ากัน
ครับ
นะครับ ส่วนความฟิตในด้านด้านการกีฬาก็จะมองตั้งแต่เรื่องฟิตในเรื่อง cardio คือหัวใจฟิต
ครับ ครับ
นะครับกับฟิตตรงสมรรถภาพร่างกาย
ครับ
นะครับเอ่อคนเราน้ำหนักตัวเท่ากันส่วนสูงเท่ากัน นะฮะยกน้ำหนักลูกเหล็กในจำนวนครั้งที่เท่ากัน
ครับ
คนไหนเหนื่อยง่ายกว่ากันนะครับ
คนนั้นอ่อนแอกว่า
อ่าคนนั้นก็ฟิตน้อยกว่า
ฟิตน้อยกว่า
อันนั้นคือหลักการคร่าวๆที่เรามาดูอันนี้ผมจะพยายามจะสื่อว่าถ้าเกิดร่างกายฟิตน้อย
ครับ ครับ
นะครับ บางทีเขาเล่นน้อยเขาก็เหนื่อยละก็อาจจะไม่ได้บาดเจ็บอะไร
อื ม ครับ
การบาดเจ็บหลักๆขึ้นอยู่กับ position ในการเล่นนะฮะ
ครับ ท่าทางว่าเล่นยังไงแบบไหน
ถ้าเป็น ถ้าเป็นตำแหน่งฟุตบอลเนี่ย
ครับ
กองหน้าก็เจ็บมากกว่ากองหลังถูกไหมฮะเพราะว่ากองหน้าต้องต้องวิ่งหลบกองหลังต้องฉีกหนีตัวประกบ
อืมครับ ครับ ครับ
ต้องมีโอกาสที่โดนแท็กโดนอะไรมากกว่าก็โอกาสเจ็บมากกว่า
ครับ ครับ
หรือไม่ก็ ความตึงของกล้ามเนื้อที่มีอยู่ก่อนนะครับ
ครับ อืม
ไอ้ความตึงของกล้ามเนื้อที่มีอยู่ก่อนนี่หมายความว่า กล้ามเนื้อใช้งานซ้ำๆบ่อยจนเกิดอาการตึงเรื้อรัง พวกนี้บางทีวิ่งไปก็ฉีกขาดเองได้โดยไม่ได้มีใครมาทำอะไรเลย
ครับ ครับ
นะครับกับอีกฝ่ายหนึ่งคือกล้ามเนื้อยืดหยุ่นตัวดี
อืม ครับ
โดนกระแทกยังไงก็ ช้ำสักวันสองวันก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ฉีกอะไรแต่พวกที่ฉีกเนี่ย
ยังยืดหยุ่นได้แล้วก็หายเร็วครับ อืม
พอฉีกปุ๊บก็พักเป็นเดือน
โอ
กว่ากล้ามเนื้อจะประสานกันต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ
้ ครับ ครับ
นะฮะ
คุณหมอครับ เรื่องของการออกกำลังกาย เขาบอกว่าก่อนออกกำลังกายทุกครั้งควรจะมีการ warm up อุ่นเครื่องก่อน
อ่า ครับ
อันนี้จำเป็นไหมคุณหมอ
จำเป็นมากเลยครับ
อ๋อ
ปัจจุบันนี้การ warm up เป็นอะไรที่ standard
ครับ
ทั่วโลกเขาทำกันนะครับ
อืม
กีฬาอาชีพทุกอย่าง
ครับ
สังเกตว่าก่อนแข่ง ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเวลาเราไปแข่งต่างชาติเนี่ยต่างประเทศในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเขาจะมี
ครับ
session สำหรับการซ้อมเพื่ออบอุ่นร่างกายก่อนลงสนามจริง
ครับ อืม
มีกำหนดระยะเวลาให้ชัดเจนเลยครับว่า
ครับ
เออทีมสองทีมเวลามาเล่นในแมตช์ทัวร์นาเมนต์นี้ต้องมีการ
ครับ
warm up ร่างกาย พวกนี้สำคัญมากครับ
ครับ
เพราะว่าไม่ว่าเราจะไปเล่นกีฬาเมืองร้อนเมืองหนาวแต่ละที่
อืม ครับ
ร่างกายเราต้องมีการปรับตัวกับสภาพอากาศ
ครับ
นะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยสมมติจะอยู่เมืองหนาวเนี่ย
ครับ
กล้ามเนื้อมันจะตึงมากกว่าปกติ
อืม อากาศเย็น
นะครับเส้นเลือดมันหดตัว
ครับ
ส่วนเลือดที่ไปเลี้ยงในกล้ามเนื้อมันน้อยลง
ครับ
การที่เราจะเกิดตะคริวหรือว่ากล้ามเนื้อเกร็งกระตุกได้ง่ายกว่าปกติมีสูงเพราะว่า
ครับ ครับ
เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงในบริเวณนั้นเนี่ยเวลาโดนความเย็นมันหดตัว
อืม ใช่
หดตัวไปเลี้ยงไม่พอปุ๊บ
ครับ
ร่างกายเราต้องการ energy มากขึ้น
ครับ
นะฮะอาจจะไปเลี้ยงไม่พอเครื่องมันก็น็อกไปดับไป
ครับ อืมคือต้องการพลังงานตรงนั้น
พวกนี้เราต้อง
แต่ว่าเอ่อเลือดไปถึงไม่ได้
ใช่ อ่า
ช้าไป
ท่อเลี้ยงส่งสูบฉีดไม่พอ
เอ่อครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเหนื่อยง่ายมึนหัวง่าย
ครับ
วิ่งแล้วหมดหรืออะไรพวกนี้มันมันเป็นได้หมดเลยครับในอากาศเย็นๆนะ
อืม ครับอืม ปัจจุบันเนี้ยนักกีฬาหรือว่าคนที่จะออกกำลังกายที่เป็นที่เป็นคนหนุ่ม เวลาจะไปออกกำลังกายหรือไปแข่งกีฬาเนี่ยเขาจะมีการตรวจสมรรถภาพร่างกายก่อนว่าร่างกายมีความพร้อมส่วนไหน อะไรบ้างที่บกพร่องมีอันตรายตรงไหน คนสูงอายุที่ออกกำลังกายเป็นประจำ
ครับ
ในแต่ละสัปดาห์อย่างเงี้ยคุณหมอครับต้องไปตรวจสมรรถภาพร่างกายบ้างไหม
คนสูงอายุที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ย
ครับ
จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการเช็คสุขภาพประจำครับเพราะว่าเอ่อเช็คความดันเช็คหัวใจก่อนออกกำลังกาย
ครับ ครับ
เพราะเนื่องจากการใช้งานในสภาพแต่ละอย่างแต่ละอวัยวะเนี่ยถูกการใช้งานมาเป็นระยะเวลานานแล้วเนี่ย
ครับ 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 ครับ
หากเรา over exercise หรือว่าออกกำลังกายมากเกินไป
มากเกินไป ครับ
ก็อาจจะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยมันไม่พร้อมใช้นะครับ
อืม ครับ
เกิดหัวใจมีปัญหาเรื่องหัวใจขาดเลือดไปเลี้ยงอยู่
ครับช็อกเลย
แล้วเราไปออกกำลังกายมากขึ้น
ครับ
เลือดไปเลี้ยงบริเวณนั้นไม่พอก็อาจจะทำให้มีปัญหาตามมาทีหลังได้
อืม ครับครับ หัวใจวายอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
นะครับ หรือความดันโลหิตสูงอยู่แล้วเวลาออกกำลังกาย
ครับ ครับ
แรงดันในหลอดเลือดมันมากขึ้นมากขึ้นไอตัวหลอดเลือดเองมันก็มีแคลเซียมมีอะไรมาเกาะทำให้มันเปราะอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อาจจะเกิดเส้นเลือดแตก
อ๋อ
นะฮะนั่นอันตรายมากครับถ้ามีเส้นเลือดแตกยิ่งเป็นอวัยวะสำคัญในสมองในอะไรก็อาจจะทำให้อัมพฤกษ์อัมพาต
รุนแรงมากเลย ครับ อืม อัมพาตได้ ครับ
ยิ่งเป็นปัญหาหนักเข้าไปใหญ่เลยฮะ
ครับ ครับแล้วคุณหมอบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ย
นะครับ
จริงๆแล้วระยะเวลาในแต่ละสัปดาห์เนี่ย
ครับ ครับ
ออกมากสุดน้อยสุด ไม่ให้โอเวอร์ ไม่ให้มันมากเกินไปเนี่ย วันหนึ่ง เออ อาทิตย์ละกี่วันคุณหมอ
อ๋ออันนี้ไม่จำกัดเลยครับคือในคนที่เขาชอบออกกำลังกายเขาต้องออกทุกวัน
ครับ ครับ
วันไหนไม่ออกจะรู้สึกหงุดหงิด
หงุดหงิด หงุดหงิดครับ
นะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยผมแนะนำว่าเราควรออกทุกวันนะครับ
ครับ วันละกี่นาทีเรื่องหนึ่ง
ออกทุกวัน ออกทุกวันเพื่อ กระตุ้นให้หัวใจเรามีการทำงานมาก
อ๋อ ครับครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยเนี่ย เราไม่ได้ burn ส่วนที่เกินทิ้งในแต่ละวันที่เรา
อืม เผาผลาญพลังอะไรพวกไขมงไขมันอะไรต่างๆใช่ไหมครับอืม
ที่เรา อ่า ใช่ เราก็จะเป็นโรคอ้วน
ครับ
และโรคอื่นๆก็จะตามมา
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากสุขภาพไม่ดีหรือไม่แข็งแรงนะครับ
ครับ
การออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นตัวช่วย ที่ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆได้
ครับ ครับ
แต่ไม่ได้บอกว่ารักษานะครับ
อืม ครับ
ลดความเสี่ยงของการเกิด ไขมัน
อืม
เกินในร่างกาย
ครับ
เบาหวาน
ครับ
หรืออื่นๆนะครับ
ครับ
ที่มีโอกาสเสี่ยงจากการที่เราเป็นโรคอ้วนจากการ
ครับ ครับ
เผาผลาญไม่เพียงพอนะครับ
ครับ
นะฮะ
ที่คุณหมอเจอคนไข้ที่มาตรวจรักษา
ครับ
คนส่วนใหญ่ที่ออกกำลังกายเนี่ย ตามสถิติแล้วโรคเหล่านี้ไม่ค่อยมีใช่ไหมคุณหมอ
ครับ โดยโดยมากที่ออกกำลังกายเนี่ย
ครับ
ก็จะไปบาดเจ็บกับส่วนที่เขาออกกำลังกายซะส่วนใหญ่
อืม ไอ้โรคที่คุณหมอว่านี่ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่
จากการใช้เยอะ อ่าพวกเบาหวานพวกไขมันเกินเนี่ย
ครับ
ก็มักจะคุมได้โดยคุมกับอาหารที่เราทานในแต่ละวันด้วยบวกกับ
อ๋อครับครับ การออกกำลังกาย
burn exercise ไป
ครับ
มันก็จะดีขึ้น
ครับ
นะครับ อัตราการหายใจ การออกกำลังกายการเต้นหัวใจ
ครับ
มันก็จะควบคุมได้โดย
ครับ
โดยดีขึ้นนะครับ
ครับ
นะฮะ
เอาละครับ คุณหมอครับ เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะครับแล้วก็กลับมาในช่วงต่อไปนะครับ
ครับ
ก็สายสืบจะไปสัมภาษณ์ท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ซึ่งวันนี้มีคำถามอะไร เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ครับ แล้วกลับมาช่วงหน้าพบกับสายสืบสุขภาพครับ
ครับ
Subhanahu wa ta'ala.
ตอนที่รู้ว่าหัวใจของน้องโบไม่ปกติแม่เองก็ตกใจคิดว่าเรื่องแบบนี้ทำไม ต้องมาเกิดกับลูกของเรา
อยากให้ลูกหายเป็นปกติ เพราะตอนที่รู้ว่าน้องบอมป่วยใจเราก็ป่วยไปด้วย แต่หลังจากสมิติเวชมีกองทุนช่วยเหลือ ผ่าตัดโดยไม่คิดสตังค์เราก็มีความหวัง ผ่าตัดออกมาแล้วน้องหายเป็นปกติ แม่เองก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
ขอบคุณกองทุนสมิติเวชนะครับ
Allah Subhanahu wa ta'ala.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คุณหมอครับผมอยากทราบว่าผู้สูงวัยเนี่ย ควรจะออกกำลังกายหรือว่า กีฬาที่เหมาะสมกับวัยของเขาเนี่ยควรจะเป็นแบบไหน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับท่านผู้ชมครับฟังทันไหมครับกับสายสืบสุขภาพสายสืบของเราวันนี้ที่ไปถามท่านผู้ชมทางบ้านคำถามคุณหมอครับ
ครับ
คนสูงอายุ วัยหลังเกษียณอายุแล้วเนี่ยถ้าจะออกกำลังกายกีฬาหรือว่ารูปแบบการออกกำลังกายแบบไหนที่เหมาะสมกับวัยนั้นมากที่สุดครับ
ครับ วัยหลังเกษียณคือหลัง หกสิบปี
หกสิบปีขึ้นไปครับ
นะครับก็ คือข้อก็มีความเสื่อม
ครับ
โดยอายุอยู่แล้ว
โดยธรรมชาติเลย
ครับ
ครับ
มีการหย่อนของเอ็นรอบข้อหรือว่าการตึงของกล้ามเนื้อส่วนที่ใช้งานมาหนัก
ครับ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นกีฬาที่เล่นเนี่ย ก็คือกีฬาที่ ลดการกระแทก
อืม
นะครับ ต่อเข่า
ครับ
นะฮะ ที่จะทำให้เข่าเสื่อมได้เร็ว
ครับ
นะครับ การวิ่งเยอะๆ ถามว่าหลัง หกสิบ ไปแล้ววิ่งเยอะๆดีไหม มันไม่ได้มีผลเสีย
ครับ
นะครับ อาจจะช่วยบำรุงเรื่องการเต้นหัวใจ การสูบฉีดโลหิต
ครับ
แต่ว่า อาจจะทำให้เข่าเสื่อมได้เร็วกว่า
อืมครับ
นะครับ ผมมีคนไข้เนี่ยที่อยู่ในกลุ่มเนี้ย
ครับ
ที่วิ่งตามสวนหลวงสวนลุมเนี่ย
อ่าครับครับ
นะครับ ก็ ก็มาหาปรึกษาเรื่องเข่าเสื่อม
อืม
หลายคนอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าวิ่งวิ่งกับวิ่งเร็วๆมันก็กระแทกกระแทกมากก็เจ็บมากใช่ไหม
ครับ คือถ้าต้องจำเป็นต้องเล่นวิ่งจริงๆเนี่ยแนะนำให้
ครับ
หารองเท้าที่ ที่คิดว่าคุ้มกับ
ครับ
การลงทุนนะครับ
อ๋อครับ
นะฮะคือ รองเท้าเนี่ยควรจะเลือกรองเท้าที่
ครับ
มีคุณภาพดี
ครับ
มีตัวลดแรงกระแทก
ครับ
ระหว่างเท้ากับพื้น
อืม
นะฮะมีตัว
ครับ
Air Preserve เนี่ย
ครับ
ที่อยู่ในช่องว่างเนี่ยลดแรงกระแทก
ครับ
เปลี่ยนของแข็งกับของแข็งเป็นของแข็งกับอากาศแทน
อืม อ๋อครับ
บางยี่ห้อมีเจลอยู่ด้วย
อ๋อครับ
ในส้นเท้าอะไรพวกนี้ก็เป็นการกระแทกระหว่างของแข็งกับของเหลวแทน
อืม
ก็ลดแรงกระแทกแรงเสียดทานไปได้ระดับหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
แต่ไม่ได้ช่วยมาก แต่ก็พอช่วยได้นะครับ
ครับ ก็คือวัตถุประสงค์ของการออกกำลังกายสำหรับคนสูงอายุเพื่อเป็นการกระตุ้นการทำงานของหัวใจ
ครับ ครับใช่
ให้หัวใจได้มีการทำงานได้หนักขึ้นบ้าง
ครับให้สูบฉีดโลหิต ให้ เลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเพียงพอนะฮะ
ครับ
การออกกำลังกายนอกจากเลือดไปเลี้ยงทุกส่วนร่างกายแล้ว เลี้ยงสมองมากขึ้นแล้ว
ครับ
ทำให้สารเอนโดรฟินมันหลั่งครับ มันก็จะมีความสุข
อืม ครับ
นะฮะ คนออกกำลังกายมากๆเนี่ยมันจะติดฮะ
ครับเป็นสารเสพติดอะไรงั้นนะ
เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยมันมีเอนโดรฟินหลั่งมาทุกครั้งเวลาเราออกกำลังกายเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะเกิดความอยาก วันไหนไม่ได้เล่นมันก็จะหงุดหงิดนะฮะ เหมือนคนติดกาแฟอะไรพวกนี้กินกาแฟวันไหนไม่ได้กินก็หงุดหงิด
อืม ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมว่ายน้ำได้ไหมครับคุณหมอคนสูงอายุ
โอ้ดีเลยครับ
ดีกว่าไปการไปวิ่งอะไรต่างๆอีกนะ
ดีครับ เพราะว่าว่ายน้ำเนี่ยเป็นกีฬาที่ยืดทุกส่วนร่างกาย แล้วก็
อืม
ไม่ได้มี Impact เพราะเราอยู่ในน้ำเรามีน้ำแรงน้ำพยุงอยู่ของเหลวนะฮะ
อืม ครับครับ ครับ
เราไม่ได้ลงกระแทกโดยตรง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นข้อเสื่อมหรืออะไรเนี่ยแนะนำให้ออกกำลังกายในน้ำ
ครับ
หรือออกไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย มันมีเครื่องที่เขาเรียกว่า cross trainer เนี่ย
อ๋อเครื่องเครื่องที่ใช้ที่ใช้ที่กดปุ่มครับ
นะฮะ อ่าเครื่องเครื่องที่ใช้ตัวลอก ไม่ได้ใช้เข่าในการกระแทกเหมือนลู่วิ่ง treadmill ธรรมดาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อส่วนหลังโคนขาเป็นหลัก
อืม ครับ
เกิดกล้ามเนื้อลงหลังกับบ่าพวกนี้ครับ
อืม
เล่นมากๆก็ burn แคลอรี่ได้ แล้วก็
ครับ
cardio exercise ได้ในตัวด้วย
อาหารสำหรับคนที่จะออกกำลังกาย
ครับ
มีจำกัดไหมครับว่าถ้าเป็นนักกีฬาต้องกินอาหารประเภทนี้ห้ามประเภทนั้นถ้าเป็นคนสูงอายุที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอต้องกินอาหารอย่างนี้นะห้ามกินอย่างนั้น
คือในคนหนุ่มเนี่ย เหมือนรถที่ต้องใช้พลังงานเยอะ
ครับ
พลังงานถ้าสมมติจะต้องเล่นกีฬาไปแข่งหรือเป็นเล่นเป็นเกมที่ต้องใช้พลังงานเยอะเนี่ย
ครับ
เน้นเป็นพวกแคลอรี่สูงนะครับ
ครับ
แคลอรี่สูงก็เป็นพวกคาร์โบไฮเดรตก็เน้นคาร์โบไฮเดรตเป็นหลัก
ครับ
ก่อนแข่งนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ลดอาหารที่มันน้อย
ครับ
นะครับคาร์โบไฮเดรตก็ได้จากแป้ง
ครับ
เพราะแป้งจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล
ครับ
น้ำตาลก็ burn เป็นพลังงาน
ครับ
ส่วนพวกโปรตีน ก็ต้องเน้นโปรตีนที่ไม่ติดไขมันนะครับ
ครับ
เป็นแทนที่จะ ทอดมันๆนะฮะ
อืม
ก็เปลี่ยนเป็นนึ่งเป็นต้ม
นึ่งเป็นต้มแล้วก็ไงครับ
อ่า อะไรพวกนี้ครับเพื่อ
ครับ
ทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้ประโยชน์จากโปรตีนจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็ เพื่อที่จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอที่เราใช้เวลาเล่นกีฬาไป
ครับ
นะครับ
อืมครับนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ชอบและรักในการออกกำลังกายได้รับรับฟังข้อมูลคำถามที่ท่านผู้ชมถามมานะครับแล้วก็คุณหมอก็ได้ตอบคำถามไปแล้วตรงนี้นะครับก็คงจะได้กระจ่างนะครับกับเรื่องของการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีแต่ออกกำลังกายแบบไหนแบบชาญฉลาดที่ไม่ให้ร่างกายของเรานั้นได้รับการบาดเจ็บหรือว่าเกิดอุบัติเหตุจากการออกกำลังกายวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับที่สละเวลามานั่งพูดคุยกับช่วงของรายการสายสืบสุขภาพวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับรายการยังไม่จบตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่แล้วกลับมาช่วงหน้าสายสืบสอนดีรอท่านผู้ชมอยู่ครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Allah Subhanahu wa ta'ala.
การเตรียมตัวก่อนเล่นกีฬาโปรด การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเกิดขึ้นได้จากสองสาเหตุคือ เกิดจากอุบัติเหตุและการใช้งานมากจนเกินไป ซึ่งความรุนแรงของการบาดเจ็บมีตั้งแต่ การอักเสบของเส้นเอ็น กล้ามเนื้อ และเส้นเอ็นฉีกขาด ข้อแพลง ข้อเคลื่อน กระดูกหักและแตกร้าว ซึ่งแนวทางในการรักษาก็แตกต่างกันไป โดยเริ่มตั้งแต่การรับประทานยา การฉีดยา การทำกายภาพบำบัด จนถึงการทำผ่าตัด สิ่งจำเป็นที่ควรเตรียมตัวก่อนเล่นกีฬาคือ ประเมินสมรรถภาพก่อนการออกกำลังกาย Increase Sport Performance หรือ Fit Firm Program นอกจากนี้ยังมีการทำ Pre-test คือการตรวจสมรรถภาพของร่างกายตามแต่ละประเภทกีฬา เพื่อเป็นการป้องกันการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เช่น ประเภทกีฬา เทนนิส กอล์ฟ ฟุตบอล ควรจะได้รับคำแนะนำโดยทีมเวชศาสตร์ฟื้นฟูเชี่ยวชาญเฉพาะกาล รวมไปถึงโปรแกรมประเมินภาวะโภชนาการอีกด้วย
ตอนที่รู้ว่าหัวใจของน้องโบไม่ปกติแม่เองก็ตกใจคิดว่าเรื่องแบบนี้ทำไม ต้องมาเกิดกับลูกของเรา
อยากให้ลูกหายเป็นปกติ เพราะตอนที่รู้ว่าน้องบอมป่วยใจเราก็ป่วยไปด้วย แต่หลังจากสมิติเวชมีกองทุนช่วยเหลือ ผ่าตัดโดยไม่คิดสตังค์เราก็มีความหวัง ผ่าตัดออกมาแล้วน้องหายเป็นปกติ แม่เองก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
ขอบคุณกองทุนสมิติเวชนะครับ
Allah Subhanahu wa ta'ala.
ช่วง สายสืบสอนดี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่รักทั้งหลายครับอิสลามส่งเสริมให้ออกกำลังกาย นะครับเพราะในคัมภีร์กุรอานพูดเอาไว้ว่า อินนามัลฮายาตุดดุนยาละอิบุนวะละฮุนวะซีนะตุนวะตะฟาคุรุนวะตะกาซุรุนฟิลอัมวาลิวัลเอาลาดละอิบ ละอิบแปลว่าการละเล่นพี่น้องครับ พี่น้องครับยิ่งผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอายุเยอะๆพี่น้องอย่านอนอย่างเดียวนะครับให้เดินออกจากบ้านไปมัสยิด เดินจากมัสยิดกลับบ้านนะครับนี่เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งที่ดีที่สุด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องนึกภาพสิภาพตอวาฟที่บัยตุลลอฮ์เนี่ยเดินหรือคลานเดินครับ ภาพแซระหว่างสองภูเขาซอฟามารวะเดินครับ ไปที่มุสลิฟาก็เดินมาทุ่งอาราฟาก็เดินพี่น้องเดินทั้งหมดเลยครับ ฉะนั้นการออกกำลังกายในอิสลามเนี่ยนบีส่งเสริม นะครับแล้วก็นบีเองก็เคยวิ่งแข่งกับภรรยา นะครับแล้วก็นบีชอบเดินตอนเช้าๆยิ่งก่อนอาหารนะครับพี่น้อง หลังอาหารพี่น้องพออาหารทานอาหารเย็นเสร็จแล้วอาหารค่ำเสร็จแล้วเนี่ยนบีจะให้เดินอย่างน้อยเนี่ยแปดสิบเก้าพี่น้องเพราะอะไรครับเพราะการเดินนั้นทำให้สุขภาพแข็งแรง พี่น้องครับ ก่อนที่จะออกกำลังกายเนี่ยนึกถึงสุนนะนบีนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะนมาซฟารดูมีนมาซสุนัตก่อนใช่ไหมพี่น้องเป็นการ warm up ไปในตัว ฉะนั้นออกกำลังกายก็เหมือนกันควรจะต้องมีการ warm up บ้างเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะออกกำลังกายจริงนบีส่งเสริมให้ออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายนั้นต้องนึกผมขอแนะนำนะครับคนที่ชอบเดินสวนหลวงรอเก้ามีไหมมีระหว่างที่เดินสวนหลวงรอเก้าไปลองการออกกำลังกายด้วยการเดินเนี่ยพี่น้องระหว่างที่เดินเนี่ยพี่น้องนึกอะไร ผมขอแนะนำให้ท่านนึกถึงอัลลอฮ์ให้กล่าวคำนี้ซุบฮานัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรผมเคยนับผมได้ เกือบ สองพัน นะพี่น้องเฉพาะซุบฮานัลลอฮ์อย่างเดียวนะและอัลฮัมดุลิลลาห์อีกเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้น การออกกำลังกายเป็นสุนนะของท่านนบีระหว่างที่ออกกำลังกายไม่ควรที่จะคุยเรื่องไร้สาระเดินชมอัลลอฮ์เบาลิ้นหนักตาช่างนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการชมอัลลอฮ์ ซิกรุลลอฮ์เป็นการปลูกต้นไม้ในสวนสวรรค์พี่น้องครับผมขอให้อิหม่ามที่อายุเยอะๆเนี่ยหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ย ควรออกกำลังกาย exercise morning walk นะครับ every day ทุกวันได้ยิ่งดีใหญ่วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Your mercy is great.
ครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงท้ายของสายสืบสุขภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะครับที่สละเวลามาพูดคุยกับ รายการในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มุสตอฟาที่มาให้ความรู้ให้คำแนะนำเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับเมื่อรักที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วอย่าลืมนะครับรักที่จะให้ร่างกายของเราห่างไกลจากอุบัติเหตุและก็เรื่องของอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายด้วยเช่นเดียวกันขอขอบคุณโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับก่อนจบรายการวันนี้ส่งคำถามเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส สิบท่านแรกจะได้รางวัลเป็น voucher จากโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
Your name, Allah, I call you, I need you. Allah, Allah, your mercy is great. Oh.